สวัสดีครับ สวนไผ่แทนคุณนะครับผม วันนี้นะครับจะ พามาดูนิดนึงนะจะมาดูสำรวจต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้นะครับบน คันนาทองคำนะครับ เมื่อฝนที่ผ่านมานะครับผม ก็ลงไว้เยอะเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็รอดไม่กี่ต้นนะครับผม ก็มีที่ลงไปจำได้ว่ามี ต้นยางนาต้นสัก ต้นพะยูงนะครับแล้วก็ต้นอะไรนะต้นว่าอะไรประมาณนี้ครับ หลายๆตัวเหมือนกันที่ได้จากกล้าพันไม้จังหวัดนะครับมารวมๆมา เป็นร้อยนะครับแต่ว่ารอดไม่ไม่ไม่ถึงสิบต้นนะครับผมแต่ก็ ถือว่าตัวต้นที่รอดนะครับ มีความทนทานแข็งแกร่งแล้วนะครับก็คือตอนนี้คิดว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เขา ไม่รอดนะเพราะว่าดูดูจากลักษณะการงอกแล้วก็การแตกผลิยอดออกมาหลังจากได้น้ำฝนนะครับคิดว่าเขาสร้างระบบรากข้างล่างเรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้นยังนิดเดียวเองนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างก็ ผมก็ มีเอา เขาเรียกอะไร เอาฟางมาห่มนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกนะครับปกติไม้ป่าผมจะไม่ได้ทำนะว่าวันนี้ผมเสร็จจากสวนไผ่แล้วผมก็เลยเอ้ยลองดูว่ามัน ไม่กี่ต้นเองนะครับผมก็เลย เอาเหมือนกับเมื่อเมื่อวานสืบสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็มีฝนตกประมาณครึ่งชั่วโมงฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ แต่พอ ชุ่มฉ่ำไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยลองมาขุดดินดูเล่นๆนะครับก็มีความรู้สึกว่า ดินดินเขาเรียกอะไรอ่ะมีความแฉะหรือว่าความชื้นที่แบบขุดง่ายๆลงไปประมาณสักสักประมาณฝ่ามือเนี่ยครับแล้วว่าต่ำจากนั้นก็จะเป็นดินที่แข็งๆนะครับนั่นก็หมายว่าเหมือนน้ำฝนมันยังลงไม่ถึงนะครับก็เลยมีมีไอเดียมีความคิดว่าเฮ้ย เหมือนกับเราปลูกปลูกต้นไม้ไว้บนบนคันบนถนนนะครับบนคันนาที่เป็นถนนรถยนต์วิ่งได้นะครับแต่ว่ามัน เหมือนมันน้ำมันไหลผ่านอ่ะก็คือแทนที่ฝนตกนานๆสักครึ่งชั่วโมงหนักๆอ่ะน่าจะชุ่มฉ่ำกว่านี้นะครับก็เลย คิดว่าเออมันเราน่าจะทำเป็นหลุมขนมครกให้มันหรือเปล่าแล้วก็ให้แบบน้ำมันขังไหลลงแล้วก็เหมือนกับแช่ไว้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยคิดแล้วก็เริ่มทำเลยทำเมื่อช่วงเช้าวันนี้ประมาณสิบโมงก็วิธีทำผมก็ง่ายๆนะครับผมก็เอา เอาจอบขุดรอบ ขุดรอบอ่า อ่าต้นไม้ของผมนะครับแต่ละต้นนะครับก็ขุดขุดเป็นวงเขาเรียกอะไรอ่ะ กว้างนิดนึงนะครับประมาณน่าจะประมาณเกือบศอกได้นะครับก็คือขุดขุดรอบรอบต้นนะครับแล้วก็ขุดพยายามขุดดินขึ้นมาเยอะๆ ขุดดินขึ้นมาเยอะๆแล้วก็ทำเป็นแนวคันนะครับแนวคันเหมือนเหมือนเหมือนเป็น เป็นเป็น คันดินนะครับล้อมรอบต้นไม้ไว้นะครับเป็นแอ่งคล้ายๆขันนะครับประมาณทรงนี้อ่า แล้วจากนั้นผมก็เอา อ่า พอดีผมมีฟางข้าวนะครับที่เป็น ฟางข้าวแล้วก็น้าที่เขาเลี้ยงวัวครับเขาก็ปล่อยวัวนะครับกินหญ้ากองนี้นะครับ แล้วก็วัวก็จะมีการทั้ง ฉี่ทั้ง มูลวัวนะครับแห้งๆปนเปกันไปแล้วเขาก็เหยียบย่ำกันไปนะครับก็ตอนนี้ก็เหมือนมันเปื่อยยุ่ยน่าจะได้ได้ระดับหนึ่งที่พอจะเอามาทำคุมความชื้นหรือว่ามาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้นะครับผมก็เลย จัดการนะครับไปแบกนะครับใส่ถุงปุ๋ยนะครับมา ใส่ต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าในแต่ละ ในแต่ละต้นที่ทำมันจะเป็นลักษณะยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นสักครับต้นสักต้นนี้ไม่ใช่เพิ่งปลูกปีที่แล้วนะครับโหน่าจะประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วนะครับต้นสักต้นนี้แล้วแต่ยังไม่โตนะครับเพราะว่าผ่านการตัดผ่านการ วัวกัดหรือว่าไฟ ไฟลามทุ่งโดนมาหมดแล้วครับแต่แต่มาปีสองปีนี้รู้สึกว่าจะพุ่งแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็มีตัดทิ้งไป สองกิ่งนะครับเพราะว่ามันออกเป็นแนว แนวแขนงมันดูไม่จะโตนะครับเออผมก็เลยอยากให้เขาขึ้นเป็นแนวดิ่งก็เลยตัดกิ่งออกกิ่งออกนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ จากต้นสักนะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็ เมื่อเช้านี้ก็จะมีอยู่ประมาณสี่กิ่งนะครับ ผมก็ทำการตัดออกนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นิดนึงนะครับว่าผมทำยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็นะครับเมื่อเช้านะครับเขาก็จะมี อีกกิ่งหนึ่งนะครับที่ที่งองอโค้งๆไปด้านนี้นะครับ ผมก็เลยเฮ้ย มันมันค่อนข้างที่เหมือนมันจะ แย่งนะครับ สารอาหารหรือว่า แย่งกิ่งสองกิ่งเนี่ยโตนะครับซึ่งกิ่งตรงกลางนี่มันคดๆนะครับมัน ผมคิดว่ามันน่าจะ ควรที่จะเอาออกก็เลยตัดทิ้งนะครับแล้วก็มีกิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นกิ่งแขนงตรงนี้นะครับผมก็ตัดทิ้งไปด้วยอีกกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะทำให้ ระบบรากทั้งหมดคือนำสารอาหารมาเลี้ยงสองกิ่งนี้ให้โตนะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวไว้รอดูผลกันนะครับว่าอนาคตในปีนี้มันจะโตขึ้นกว่าเดิมมากไหมนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกนะครับว่าเนี่ยครับ ฟางข้าวพวกเนี้ย เปลือกยุ่ยพวกนี้ไอ้ฟางที่มันมันจะมีมูล มูลวัวหรือว่าขี้วัวนะครับผสมอยู่นะครับเนี่ยผมเอามาคลุมให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็มีขุดไว้นะครับผม ก็มีหลายต้นเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปเดินดูพวกอ่าต้น ยางนากับต้นอ่าสักเล็กๆนะครับอีกฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อเลยนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ ที่ผมบอกว่าเมื่อเช้านะครับ ต้นไม้เขาจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับคือตรงพื้นที่ว่างที่ผมชี้ให้ดูประมาณนี้ครับซึ่งมันจะไม่มีอะไรล้อมรอบหรือว่าเป็นหลุมเป็นอะไรนะครับผมก็เลย <laughs> ขุดนะครับขุดนะครับตรงนี้ครับล้อมรอบขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเอาดินที่ขุดขึ้นมานะครับมาทำเป็น คันดินนะครับเป็นเขื่อนนะครับเป็นหลุมนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับให้เขาเก็บน้ำได้นะครับ อันนี้ก็คิดคิดลองดูนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่ามันจะเป็นหลุมยังไงนะครับ ประมาณนี้ผมก็จะ ขุดลงประมาณนี้ครับ อืม เนี่ยครับ ขุดลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เอา ฟางข้าวนะครับที่มันย่อยผสมกับขี้วัวครับระดับหนึ่งแล้วนะครับ เอามาคลุม ให้แน่นนะครับคลุมให้ทั่วนะครับต้นเลยนะครับ เพื่อ จะเก็บความชุ่มชื้น เวลาที่มีน้ำฝนมานะครับ หรือว่าคุมความชื้นช่วงนี้แหละนะครับว่าได้ฝนอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับต้นนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับแต่ว่าเขารอดนะครับก็ยังไงก็ต้องรักษาไว้นะครับไม่ทิ้งนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นต้นยางนานะครับผม อ่าดูว่าเป็นยางนานะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นยางนาเล็กๆนะครับต้นยางนาน้อยๆนะครับ ยังไม่โต นะครับเพิ่งปลูกนะครับเมื่อฝนที่แล้วนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับลักษณะนะครับ อันนี้จะเป็นต้นสักทองนะครับอันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้พอสมควรนะครับผม นี่จะเป็นต้นพะยูงนะครับผมต้นพะยูงนี่น่าจะรอดประมาณสัก สามสี่ ต้นนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูอีกต้นหนึ่ง ผมปลูกตรง ริมคันนาเลยนะครับอันนี้จะเป็น คันนาเป็นถนนย่อมๆของผมนะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะครับผมสำหรับ วิธีการดูแลต้นไม้ของผมในวันนี้นะครับที่ว่า เป็นการ ขุดเป็นหลุมเล็กๆนะครับล้อมรอบต้นไม้นะครับที่เราปลูกอันนี้เป็นไม้ป่านะครับที่ที่ที่ปลูกนะครับ ก็ตามคอนเซปต์นะครับ ก็คือจะปลูกแซมในสวนไผ่นะครับแล้วก็ปลูกล้อมล้อมรอบพื้นที่นะครับพื้นที่ป่าเดิมที่เป็นคลอง ตอนนี้มันมีแต่ต้นต้นกระถินป่านะครับ ขึ้นมายึดพื้นที่นะครับก็คิดว่า จะเอาพวกไม้ป่าครับไปปลูกแซมนะครับผมก็พยายาม คิดว่านะครับเราปลูกไปเนี่ยเราปลูกจะอาศัยปลูกช่วงฝนนะครับ คือถ้าแบบ ปลูกร้อยต้นรอดสิบต้น ก็ถือว่ามันรอดนะครับเพราะว่าเราเราปลูกแล้วเราไม่ได้แบบ มีระบบน้ำแล้วก็มีน้ำ support ตลอดนะครับ ก็ปีนี้รอดสิบต้นปีหน้าก็ปลูกใหม่นะครับมันน่าจะเสริมกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพา เพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการ เอาฟาง ย่อยแล้วนะครับมาคลุมโคนนะครับวัตถุประสงค์ผมก็คือเพื่อที่จะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าผมต้องการให้มันเก็บความชื้นนะครับเก็บความชื้นให้กับต้นไม้ได้ได้ให้ได้นานที่สุดนะครับเท่าที่เท่าที่ธรรมชาติหรือว่าน้ำฝนจะให้ได้นะครับ เพื่อแล้วก็โดยการทำเป็นแอ่งนะครับล้อมรอบต้นไม้แล้วก็เอา ฟางที่หมักแล้วครับผสมกับขี้วัวนะครับคลุมลงไปเต็มให้เต็มหลุมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับต้นไม้ก็ จะมีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการคุมความชื้นด้วยแล้วก็ ให้กับต้นไม้แล้วก็ได้ปุ๋ย ธรรมชาติที่ติดมากับฟางข้าวด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็จะนำไปปรับใช้กับต้นไม้ทุกทุกต้นนะครับที่ที่ผมปลูกนะครับเพราะมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามที่จะปลูก เสริมเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เดินดูนะครับสังเกตว่ามันมีต้นสะเดาต้นหนึ่ง อยู่ข้างๆสวนไผ่ ก็ลำต้นตรงค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันโตเร็วเว้ยแต่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรกับ ต้นสะเดาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เห็นมีเขา ตัดกันทิ้งอะไรเงี้ยแต่มันก็สามารถนำไปเผาถ่านอะไรได้นะครับถ้ามันมีในพื้นที่ของเรานะเออคิดว่าจะขยายปลูกสักแนวทักแถวสักแนวนะครับน่าจะ ไว้ได้ใช้งานแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม การดูแลต้นไม้เป็นไม้ป่านะครับของสวนไผ่แทนคุณนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่เสียสละเข้ามาดูเป็นกำลังใจกันนะครับก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีนะครับผมสำหรับวันนี้สวนไผ่แทนคุณก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ